สำหรับคนคนหนึ่งนะครับ การที่จะสร้างบ้านสักหลังเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะบ้านเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ถูกไหมครับ แล้วก็ยังมีราคาสูง ดังนั้นก่อนที่เราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเราก็คงจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ เพื่อเราจะได้ตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ดีที่สุด เดี๋ยววันนี้ลุงช่างจะพาพวกเราไปเรียนรู้กระบวนการสร้างบ้าน ข้อดีข้อเสียในแต่ละแบบ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ทางเลือกหลักๆของคนที่อยากมีบ้านนะครับก็มี สอง ทางครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือซื้อบ้านโครงการ อีกแบบหนึ่งก็คือว่าการที่เราเลือกสร้างบ้านบนที่ดินของเราเอง ทีนี้สร้างบ้านหลังหนึ่งมันมีหัวข้ออะไรบ้างที่เราต้องรู้อันแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของงบประมาณต้องเตรียมงบประมาณให้พร้อมครับ ส่วนแรกนะครับแน่นอนครับงบสำหรับส่วนของโครงสร้าง ในส่วนนี้หมายถึงงานสถาปัตย์ด้วย ส่วนที่ สอง มีงบสำหรับตกแต่งภายใน ส่วนที่ สาม ตอนเข้าอยู่เราต้องซื้อตู้ซื้อเตียงซื้อแอร์ซื้อสารพัดซื้อทีวี งบที่ต้องใช้ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ก็ต้องเตรียมครับและที่สำคัญนะครับลุงช่างแนะนำงี้ครับคุณตั้งงบ สาม ข้อที่บอกเมื่อกี้แล้วเสร็จเนี่ยเผื่อวงเงินไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคุณมีความต้องการที่มันมากขึ้น ปรับเปลี่ยนโน่น งบบานปลายขึ้นเนี่ยก็จะได้อยู่ในวงเงินที่คุณเตรียมไว้แล้ว ข้อที่สองครับโอ้อันนี้เรื่องใหญ่ที่สุดละต้องเตรียมแล้วครับว่าจะเลือกใช้ผู้รับเหมาแบบไหน ก็คือคุณจะต้องคัดกรอง สืบค้นประวัติ พยายามเช็คให้มากที่สุด ส่วนหลักๆที่ผู้รับเหมาที่คุณจะเลือกได้มี สอง แบบครับ แบบแรกนะครับก็คือเราจ้างผู้รับเหมาเอง เจ้าของบ้านต้องมีหน้าที่เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง คุณต้องไปหาแบบมาให้ได้ ไปหาผู้ออกแบบ ไปหาทีมออกแบบ อาจจะต้องประมาณราคามาด้วย เสร็จแล้วค่อยมาหาผู้รับเหมา เขาก็จะรับแบบ แล้วก็ไปประมาณราคา เสร็จแล้วเจ้าของบ้านเป็นผู้พิจารณาว่าจะเลือกใครก่อนที่เราจะทำสัญญาจ้าง ข้อดีคืออย่างนี้ครับ เราสามารถเปรียบเทียบราคาได้หลายเจ้า การแก้ไขเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาออกแบบเนี่ยสามารถจะทำได้ง่าย ข้อเสียหลักๆนะครับก็คือระยะเวลาจะควบคุมได้ยาก ข้อที่ สอง งบประมาณมักจะบานปลาย อีกข้อหนึ่งก็คือมีปัญหาทางเทคนิคในการก่อสร้างเนี่ยที่บางทีแบบไม่สมบูรณ์หรือแบบมันขัดแย้งเนี่ยบางทีเราติดตามตัวผู้ออกแบบไม่ได้มั่งไม่รู้จะให้แก้ยังไง เพราะผู้รับเหมาเขาไม่มีหน้าที่มาแก้แบบถ้าเอาแบบผมแบบจ้างบริษัทรับสร้างบ้านรวมให้เขาจัดการทั้งหมดไปเลยเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง ข้อดีคือผู้ออกแบบและผู้ก่อสร้างเนี่ยเป็นอยู่ในบริษัทเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะ coordinate กันค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็การควบคุมระยะเวลาจะทำได้ดีกว่า ตั้งแต่ส่วนออกแบบไปขออนุญาตก่อสร้าง เพราะว่ามันเป็นสัญญาเดียว งบประมาณควบคุมได้ดีกว่า อีกส่วนหนึ่งก็คือมีคนรับผิดชอบที่ชัดเจนอ่ะข้อเสียมีอะไรบ้างสำหรับการที่เราไปเลือกบริษัทรับสร้างบ้านก็คือ อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของแบบ อันที่สองก็คือมันเป็นคนคนเดียวกัน ก็อาจจะขาดการถ่วงดุลตรวจสอบ ข้อสามครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกผู้รับเหมาหรือบริษัทรับสร้างบ้าน คุณก็จะต้องเตรียมมีแบบแปลน มีใบอนุญาต มีเอกสารต่างๆ ให้ครบถ้วนก่อน เพื่อจะไปขออนุญาต และข้อที่สี่ครับ เลือกได้แล้วเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ก่อนที่จะลงมือทำงานให้ทำสัญญาก่อสร้างทุกครั้งนะครับ เป็นลายลักษณ์อักษร ลุงช่างเน้นว่าจำเป็นมากนะครับ โอ้ย ฟังมาถึงตรงนี้มีแต่เรื่องปวดหัวครับ ลุงช่างแนะนำแบบไหนที่มันไม่ปวดหัวให้หน่อยได้ไหมครับ มีสิครับ เพียงแต่เราเลือกใช้บริการรับสร้างบ้านของ SCG HEIM แล้วมันดียังไงเดี๋ยวลุงช่างพาพวกเราไปดูกันดีกว่า มาถึงแล้วนะครับเนี่ยวันนี้ลุงช่างพาพวกเรามาถึงหน้างานเลย นัดหมายเขาไว้เรียบร้อยแล้ว บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่มีที่ดินอยู่แล้ว แล้วใช้บริการปลูกบ้านใหม่ของ SCG HEIM วันนี้ลุงช่างนัด project manager ของโครงการนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตามหาแล้วจะได้คุยกัน สวัสดีครับคุณเติ้ล
อ้าวสวัสดีครับลุงช่าง
คุณเติ้ลครับ ไหนๆเจอกันละ ลุงช่างขอเป็นตัวแทนเจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของที่ดินแล้วกัน
ครับ
อ่ะ สิ่งที่อันแรกเลยนะ เจ้าของบ้านส่วนใหญ่ หรือแม้แต่ลุงช่างเองก็ตามนะครับ จะสร้างบ้านสิ่งแรกที่กังวลที่สุดคือ งบประมาณ ถ้าเราอยากรู้คร่าวๆ อยากจะมีที่ปรึกษาเรื่องนี้ทำได้ไหม
ได้ครับสามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยเราจะมีทีมที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่ไม่ต้องกลัว
อืม ทีนี้ถ้าที่ดินของผมอ่ะมันมีสิ่งปลูกสร้าง ผมจะต้องมีอีกทีมหรือเปล่าหมายความว่าเอ๊ะ SCG HEIM เนี่ยบริการบ้านแล้วผมจะต้องไปหาผู้รับเหมามาเคลียร์ที่มาเตรียมที่หรือเปล่า
ไม่จำเป็นเลยครับที่ SCG ไฮม์ เราเนี่ยมีบริการสิ่งเหล่านั้นให้ด้วยเรามีทีมที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะครับในการประสานงานขออนุญาตน้ำไฟประเมินที่ดินไปดูหรือแม้กระทั่งนะครับรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างก็มี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่ารวมขออนุญาตให้ด้วยเหรอ
ใช่ครับพวกน้ำไฟชั่วคราวน้ำไฟถาวรขออนุญาตปลูกสร้างเรามีทีมที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วที่ติดต่อประสานงานอยู่เป็นประจำนะครับเข้ามาช่วยลูกค้าครับ
อ๋อจริงๆคือเป็นบริการแบบ one stop อยู่แล้วถูกไหมครับตั้งแต่ดูที่ดินประเมินราคาเบื้องต้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับจนทั้งขออนุญาตขอน้ำขอไฟ
ใช่ครับเราเรามีทีมดูแลตรงนั้นให้ครับ
โอ้ ครบเลยนะ
ครบเลยครับ
ส่วนออกแบบตอนนี้คำถามสำคัญแต่ว่าพาผมเดินดูหน่อยได้ไหม
ครับ ได้เลยครับเชิญเลยครับยินดีเลย
โอ้โหคุณเติ้ลสุดยอดมากผมถามหน่อยสิ
ครับ
เรื่องของแบบบ้านอ่ะคือแม้ลุงช่างแล้วลุงช่างเชื่อว่าคนทั่วไปนะครับก็เข้าใจว่าระบบ SCG HEIM เนี่ยเป็น Modular System ก็จะไปโยงกับบ้านน็อกดาวน์
ครับ
ซึ่งบ้านน็อกดาวน์ในความในความรู้สึกของคนทั่วไปก็คือว่ามันมีข้อจำกัดแต่ที่ที่มาดูเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกเป็นบ้านน็อกดาวน์เลย
ครับ
แต่คำถามที่สำคัญคือผมต้องถูก fix แบบหรือเปล่า
ไม่เลยครับแบบของ SCG ไฮม์ เราเนี่ยมีมากเป็นร้อยร้อยแบบเลยครับและแบบที่เรามีเนี่ยถ้าลูกค้ายังไม่ถูกใจสามารถมาพูดคุยความต้องการแล้วก็สามารถปรับแบบร่วมกับทีมสถาปนิกทีมมัณฑนากรหรือวิศวกรของเราได้ครับ
รวมทั้งนี้ที่ผมเห็นด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับตรงนี้ลูกค้าก็เลือกใช้บริการของเรามี
อ๋อ เอา built-in ก็ได้ไม่เอาก็ได้
built-in ก็ได้ไม่เอาก็ได้แต่เรามีบริการให้ครับ
โอ้โห พูดง่ายๆคือถ้าอยากได้แบบครบที่เดียวจัดให้หมด
เราจัดให้ ใช่ครับ
อ่ะผมเป็นวิศวกรโครงสร้าง
ครับ
ต้องถามเรื่องนี้ โครงสร้างบ้านนี้เป็นไงครับ
โครงสร้างบ้านของเรานะครับ ตัวโครงสร้างหลักเนี่ยเป็นโครงสร้างเหล็กใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นเป็นการก่อสร้างโครงสร้างเนี่ยจากในโรงงานนะครับ
อ่า
แล้วก็ยกเป็นกล่อง modular เนี่ยมาติดตั้งที่หน้างาน ในระหว่างก่อสร้างที่โรงงานนะครับ ทางหน้างานเองก็จะมีการทำงานหน้างานคู่ขนานไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานเสาเข็มงานฐานรากนะครับ
อ๋อ
จะเห็นว่างานสองงานเนี้ยทั้งในโรงงานและหน้างานเนี่ยเดินคู่ขนานกันไป ก็ช่วยให้ลดระยะเวลาในการก่อสร้างได้ แล้วงานที่ผลิตในโรงงานนะครับ โรงงานเราก็มีการใช้พวกหุ่นยนต์
อืม
รายการผลิตคล้ายๆกับบริษัทรถยนต์อย่างนั้นนะครับ ก็มีการ control เรื่องคุณภาพ มีการตรวจคุณภาพ คิว ซี ก่อน ถึงจะสามารถยกมาติดตั้งที่หน้างานได้ ก็มั่นใจได้เลยในเรื่องคุณภาพ
ข้อดีของ modular ตัวหนึ่งก็คือว่างานถูกทำที่โรงงาน
ใช่ครับ
พองานถูกทำที่โรงงานระบบการควบคุมการผลิตมันจะดีโอ้เยี่ยมมากครับแต่ว่าไหนๆมาแล้ว เป็นไกด์พาลุงช่างพาดูเยี่ยมบ้านหน่อยนี่ใกล้จะแล้วเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะสวยมากนะครับครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ยินดีครับคุณเติ้ลมีคำถาม
ครับ
เอาละผมตัดสินใจเลือก SCG HEIM สร้างบ้านให้ผมละทีนี้ ผมไม่ค่อยว่างระหว่างก่อสร้างเนี่ย ผมจะมั่นใจได้ไงว่า บ้านของผมเนี่ยได้รับการดูแล คิว ซี หน้างานอะไรต่างๆเรียบร้อยไหม
SCG HEIM ของเราเองเนี่ยในระหว่างก่อสร้างเองเนี่ยก็จะมีทั้งทีม Site Manager มีโฟร์แมนนะครับเข้ามาควบคุมดูแลระหว่างงานก่อสร้างให้กับลูกค้า มีการส่งรายงานให้กับลูกค้าเป็นระยะระยะ หลังจากที่เราก่อสร้างแล้วเสร็จอีกนะครับ ก็จะมีทีม คิว ซี นะครับทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวแทนของลูกค้า เป็นตัวแทนของเจ้าของบ้านเนี่ยเข้ามาตรวจสอบคุณภาพให้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม อืม
เมื่อตรวจสอบคุณภาพจากทีม คิว ซี ของเราผ่านแล้วเนี่ยเราถึงจะเชิญลูกค้านะครับเข้ามาตรวจรับมอบงานกับเราอีกทีหนึ่งครับ
ส่งมอบบ้านแล้วมีรับประกันให้ผมเปล่า
มีครับทาง SCG HEIM เราเองเนี่ยก็มีทีมบริการหลังการขาย มีการการันตีโครงสร้างหลักของตัวบ้านให้เนี่ยนานถึง ยี่สิบ ปีเลยนะครับ
อ๋อ
ในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาก็จะมีตารางเข้ามาสำรวจตรวจเช็คบ้านให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม ผมได้ยินมาว่าบ้าน SCG HEIM เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวบ้านเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างมีบางระบบที่อยู่ในบ้านทำให้การอยู่อาศัยในบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีผมอยากดูคุณเติ้ลพาไปดูหน่อย
ครับ นี่เลยครับลุงช่าง
โอ้นี่คืออะไรครับ
ระบบระบบที่ว่านั้นก็คือระบบ Air Factory System ครับ เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของบ้าน SCG HEIM เรานะครับ ระบบ Air Factory System เนี่ยเป็นระบบที่จะช่วยหมุนเวียนอากาศภายในบ้าน เครื่องนี้จะทำหน้าที่ดูดอากาศดีจากภายนอกบ้านเข้ามาเติมเป็นอากาศบริสุทธิ์นะครับเข้ามาภายในบ้าน
อืม
แล้วก็จะดูดอากาศภายในบ้านหมุนเปลี่ยนออกไป เพราะในบ้านเราอยู่กันนะครับ ก็มีพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกมาใช่ไหมครับ จะช่วยทำให้เราเติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในบ้านอยู่สม่ำเสมอ อยู่ในบ้านเรารู้สึกสบายไม่อึดอัด และสิ่งสำคัญนะครับตัว Air Factory เนี่ยก็จะมีตัวระบบกรอง สาม ชั้นนะครับ เป็นกรองหยาบกรองละเอียดกรองกลิ่น ช่วยให้อากาศที่เข้ามาในบ้านเนี่ยมั่นใจได้ว่าบริสุทธิ์จริงๆ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้มีการเข้าไปร่วมมือในการพัฒนาให้กับทางโรงพยาบาล
อ๋อ
เราก็เลยพัฒนาอีกระบบหนึ่งก็เราเรียกว่าตัว Ionizer System เป็นระบบที่จะช่วยปล่อยประจุเข้าไปในอากาศที่เราดูดเข้ามาเนี่ยก่อนจะปล่อยเข้าไปในห้องต่างๆของบ้าน
อืม
ช่วยในการฆ่าเชื้อโรคได้
เพราะฉะนั้นการที่มีระบบในเรื่องที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ เรามั่นใจว่าลูกหรือคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็จะได้สิ่งที่ดีที่สุด ได้อากาศที่ดีที่สุดโอ้อันนี้เยี่ยม
ใช่ครับ
โอ้คุณเติ้ลครับ
ครับ
ผนังนี้ตกลงเป็นผนังอะไรอ่ะ
ตัวผนังอันนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องเซรามิกเต็มผนังทั้งผืนด้านนอกเลยครับ ข้อดีของกระเบื้องเซรามิกเนี่ยก็คือเวลาเรามีฝุ่นมีอะไรไปเกาะ เราสามารถฉีดน้ำล้างได้หรือแม้แต่เวลาฝนตกอะครับมันก็เหมือน
ฝนตก
self cleaning ตัวเองได้ด้วย
อ๋อล้างตัวเองได้เลย
ใช่ก็บ้านก็จะดูใหม่ตลอดเวลาครับ ดีกว่าบ้านทั่วๆไปที่ต้องคอยทาสีใหม่อยู่เรื่อย
อ๋อ ข้อดีข้อหนึ่งอะบ้านมักจะมีปัญหาเรื่องรอยแตกร้าวจากงานฉาบ
ๆอ๋อครับ
พอตัวนี้จบเลยไม่มีปัญหาไม่ต้องมากังวลว่า
กระเบื้อง <laughs>
ซ่อมสีซ่อมรอยแตกรอยร้าวแล้วก็ self cleaning ด้วยโอ้เยี่ยม
ใช่ครับใหม่เสมอ อีกจุดหนึ่งก็คือประตูหน้าต่างของเราครับ ถ้าลุงช่างสังเกตนะครับ มันจะถูกซ่อนเข้าไปในตัวผนังเลย
อ๋อ
อันเนี้ยประตูหน้าต่างเราอะทำการติดตั้งมาจากโรงงานเลย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอน ในตัวบ้านเราสามารถเก็บเสียงได้ดีกว่าก็
ใช่เพราะเมื่อกี้เราอยู่ข้างในบ้านอ่ะเราเราจะแทบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย
ใช่ ก็จะช่วยให้การอยู่อาศัยครับ สบายยิ่งขึ้น
ไอ้คุณเติ้ลระบบติดตั้งแอร์เนี่ย บ้านหลังนี้เขาเขารวมอยู่ใน SCG HEIM ด้วยป่ะ
ใช่ครับ ก็ SCG HEIM เราก็ติดตั้งแอร์ให้ด้วยครับ
อืมนี่ผมแปลกใจเมื่อกี้เนี่ยเห็นทีนึงนะนี่คืออะไรครับท่อเนี่ย
อ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นท่อ sleeve นะครับ ที่เราเผื่อเอาไว้บริเวณใต้บ้าน คือบ้านเราเนี่ยจะยกสูงจากระดับพื้นมาประมาณ ห้าสิบห้าเซนติเมตร
ครับ
เพื่อให้งานระบบท่อน้ำท่อแอร์เนี่ยครับสามารถลงไป service ได้ ในบ้านเราอ่ะจะมีช่อง for service
อ๋อมีช่องสวิตช์ด้วยอ่า
ใช่สามารถลงไปดูแล service maintenance ได้ในอนาคตเวลาเกิดปัญหาปิด
นี่คือท่อแอร์ที่เราปกติเราจะเจาะเห็นเป็นท่อแล้วเจาะเข้า
ที่ผนังใช่แต่เราจัดให้เป็นระเบียบให้
อ่าแต่นี้เราอ่ะ จัดให้เป็นระเบียบ
ให้เข้าไปทางใต้บ้าน แล้วก็ทำ sleeve ป้องกันให้เรียบร้อย
อ๋อแล้วก็ มี sleeve ให้ seal ให้เรียบร้อย
ใช่ครับ seal ให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งไม่พึงประสงค์มุดเข้าไป
อ๋อ ผมก็ โอเคครับคุณเติ้ลเราดูบ้านดูรอบบ้านถามรายละเอียดมาหมดแล้วขอถามคำถามสุดท้าย
ครับ
แล้วจะไม่กลัวอีกเลยในตลาดเขาล่ำลือกันเขาบอกบ้าน SCG HEIM แพงกว่าคนอื่น จริงไหมครับ
โอ้โห เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับไปไปไม่ถูกเลย
<laughs> เอาอย่างนี้เลยเอา เอาอย่างนี้เลยครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับ ว่าถามว่าแพงกว่าไหม ผมใช้คำว่าราคาก็ต้องยอมรับว่าสูงกว่า เอสซี
อ่า
จี HEIM เราราคาสูงกว่าบ้านทั่วไปในท้องตลาดแต่ทีนี้ผมมองว่าเราต้องมาดูว่าบริการที่ผมให้ที่ผมพาลุงช่างเดินดูเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เราทำให้หมดทุกอย่างเลยเป็นเหมือนตัวแทนลูกค้าเลยไม่ว่าเริ่มตั้งแต่การให้คำแนะนำปรึกษาวาง budget ในการขออนุญาตก่อสร้างในการควบคุมงานในการตรวจสอบคุณภาพแม้แต่สเปควัสดุอุปกรณ์ที่เราคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าต้องลองเข้ามาดูเข้ามาพูดคุย แล้วมาเปรียบเทียบเองอีกทีดีกว่า
อ๋อ
จะได้มั่นใจไม่ต้องกลัว เรามีสำนักงานขายนะครับอยู่ด้วยกันตอนนี้มี
อ่า
สองที่นะครับที่แรกก็คือที่
อ่าครับ
ซี ดี ซี Crystal Design Center อยู่ตรงเส้นเลียบด่วนรามอินทรา
ครับ
นะครับสาขาที่สองก็คือ The Circle อยู่ตรงราชพฤกษ์
ครับ
นะครับหรือจะเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์เราก่อนก็ได้ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ไปคุยกันครับ
ดับเบิลยู ดอท เอส ซี จี ไฮม์ ดอท คอม เข้าไปดูก่อนได้
ก็แนะนำแล้วครับคนที่อยู่ในสเกลนี้นะครับแล้วก็เห็นแล้วว่าเราจะได้ไม่ต้องปวดหัววันหลังลองติดต่อเข้าไป เอาละครับคุณเติ้ลวันนี้น่าจะครบแล้ว
ครบถ้วนครับ
นะครับขอบคุณใช้เวลาไปเยอะแล้วรบกวนคุณเติ้ลเยอะ
<laughs> ยินดีเลยครับ
มาแล้วก็ขอลาแล้วครับไปแล้วครับคุณเติ้ลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ ได้ครับสวัสดีครับ ร